สวัสดีค่ะ มาพบกับเจหนิงนะคะ ตอนนี้กำลัง กรอกน้ำส้มค่ะ น้ำส้มของเราก็จะปั่น อ่า มี คนที่แบบว่า เขากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ คนสมัยก่อนนะเนาะเขาแนะนำตอนแรกก็หั่น หั่นหั่นพริกใส่เป็นเฉือนๆนะนะเป็นแว่นๆนะคะ เขาก็เลยบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับก๋วยเตี๋ยวหมูอ่ะ เขาต้องทำเป็นพริกป่นอ่ามาละลายน้ำส้มเอาเขาบอกมันถึงจะอร่อย เราก็ทำตามที่ลูกค้าบอกแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออแบบ ก็มีคนมาทักว่าเออแบบเนี้ยแหละมันสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวสำหรับเออเป็นน้ำส้มสำหรับกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับหมูเนาะที่จริงมันก็ รู้สึกว่ามันอะไรนะมัน มันทุ่นทุนไปเยอะเหมือนกันเนาะแต่ก่อนที่เราฝานเป็นแว่นเป็นแว่นมันเปลืองกว่าเนาะมาทำเป็นหั่นอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ มาปั่นแบบเนี้ยมันโอเคขึ้นอ่าก็รู้สึกว่าโอเคแล้วก็อร่อยด้วยบางคนก็ชอบกินเป็นเม็ดเม็ด กินที่มันแบบว่าเราปั่น ปั่นเราไม่ได้ปั่นละเอียดมากนะคะปั่นออกหยาบหน่อยนึง อ่า เราจะทำเองทั้งหมดเลยเหมือนเป็นพริกน้ำตาลอย่างเงี้ย อ่าน้ำตาลเรา ตามนั้นแหละค่ะ ยี่ห้อเขานั่นแหละมาแต่พริกเราจะใช้เป็น พริกทอดที่ พริกพริกทอดแล้วก็มาตำเองนะคะ มาตำเอง เราจะไม่ใช้เฉพาะส่วนของพริกทอดเพราะว่ามันจะเผ็ดเกินแล้วก็มันทำให้เป็น เป็นเมือกน้ำมัน เป็นพริกทอดนะคะไม่ใช่พริกผัดเพราะว่าพริกผัดนี่มันจะเป็นผัดน้ำมันแล้วมันจะเลี่ยนเกินเนาะ มันเป็นน้ำมันมันมันเลี่ยน เลี่ยนสำหรับคนกินและสำหรับคนที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเวลาล้างล้างลำบากค่ะ มันจะน้ำมันเยิ้มเราจะใช้ผสมกันกับพริกป่น ตำใส่พริกป่นมันก็จะพอดี เผ็ดแต่ก็ยังเผ็ดคงความเผ็ดอยู่นะคะ ค่ะและ สำหรับ อันนี้เสนอ ขั้นตอนนี้ไปก่อน เพราะว่ายังไม่ได้หั่นไม่ยังยังไม่หั่นเนื้อยังไม่ได้หั่นหมูเลยค่ะแล้วก็เป็นส่วนของเนื้อเนื้อเปื่อยด้วย ถ้า มีเวลายังไงถ้าไม่ติดช่วงที่ลูกค้าเข้าก็จะ เสนอ ก็จะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะรอชมรอดูกันต่อไปค่ะ จ้าตอนนี้เนื้อเปื่อยก็ เนื้อเปื่อยของเราก็ได้แล้วค่ะ อันนี้คือเปื่อยมากเลยนะคะ ตุ๋นประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ สี่ถึงห้าเลยแหละ อย่างนี้เลย ยังไม่ได้หั่นนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ขาย ขายไปหลายชามหลายถุงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นงานที่จะต้องทำค่ะ อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ ที่ดิฉันจะต้องหั่น หั่นเป็นชิ้นบางๆใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นเนื้อ เนื้อสด เนื้อวัวค่ะ อยู่ในถุงอยู่เลย ยังไม่ได้ออกมาหั่นวันนี้ งานเยอะค่ะ เดี๋ยวก็ รอชมบรรยากาศช่วงค่ำๆแล้วกันเนาะ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ก็ได้เวลาหมักหมูไว้แล้วค่ะ หมูที่หมักไว้ ทำก็ ลูกค้ามา ซื้อมาอุดหนุนกันก็ ใกล้จะหมดก็ต้อง ทำการหมักไว้เลยค่ะ อันนี้ยังหั่นไม่หมดนะคะ ยังหั่นหมูไม่หมด ยังเหลืออีกนี่ แต่ก็ต้องทำการหมักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน ถ้าจะ หมักให้เสร็จเรียบร้อยทีเดียวกลัว หมูหมดก่อนจะหมักไม่ทันลูกค้ามาซื้อกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ว่านะ <laughs> ลูกค้ากินผักเกลี้ยงเลยค่ะ
เดี๋ยวใส่เนื้อสดด้วยนะคะ เอาเนื้อเปื่อยแล้วก็เนื้อสดแต่ขอเนื้อสดสุกๆนะคะ
ได้ค่ะ ได้ จ้ะ อ่า นี่ก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองนะคะ ก็จะทำเป็นเส้นเล็กแห้งนะคะ อย่าง นี่ก็จะ อ๋อ ว่าแห้ง โอ๊ย ทำผิด ทำผิดขั้นตอน ทำเส้นเล็กแห้งค่ะ เราต้องใส่ซีอิ๊วดำด้วย ซีอิ๊วดำเราคือจะผสมกับซีอิ๊วดำหวานด้วยนะคะ ถ้าเป็นซีอิ๊วดำแบบไม่ของเขามันจะขมค่ะ ไม่คลุกน้ำมันนะคะ ที่ร้านจะไม่คลุกน้ำมันให้ยกเว้นลูกค้าจะบอกว่าใส่น้ำมันให้ด้วย จะไม่มีน้ำมันใส่ ตอนนี้คือต้นหอมผักชีหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลวกเนื้อ อนุญาตล้างค่ะบรรยากาศลูกค้านะคะ ของยังละเกะละกะเลย <laughs> รีบถ่ายเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ชมคลิปกัน
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจหนิงก็มาถึงห้องตามเดิมมุมเดิมค่ะ หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว <laughs> อิ่ม ว่าจะไม่กินก็ไม่ได้ค่ะ หิว ว่ากินข้าวตอนสี่ สี่โมงห้าโมงเนาะวันนี้ก็และหลังจากนั้นก็ปฏิบัติการในการขายก๋วยเตี๋ยวก็ยิงยาวเลยค่ะ ทั้งขายก๋วยเตี๋ยวทั้งถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดู ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็พยายามค่ะ พยายามที่จะถ่ายจะได้ลงรูปให้ทุกๆคนได้รับดูรับชมกันนะคะ ก็ ก็จะไม่มีอะไรจะพูดก็คงจะแค่นี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าจะบอกว่าขอบคุณมากที่รับชมรับดูและก็ติดตามกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ